สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสาวนางพาลุยจ้า มื้อนี้พ้อกันตอน 6 โมงเช้าเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันแต่เช้าแหน่จักหน่อยมื้อนี้ สาวนางกับบ่าวเตี้ยพาพี่พาน้องเข้าป่ายูคาคือเก่าจ้าพี่น้อง เข้าป่ายูคาฝั่งมูลบ้านตะแบง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มื้อนี้เอามาสองตาเด้อค่ะพี่น้อง มาชมกับสาวนางเบิ่งค่ะ ว่าสิหมานบ่ สิได้เต็มสองตาบ่ ไปลุยเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานของสาวนางเป็นเห็ดตับเต่าน้อยจ้า มา ดอกแรกแหกหมานของเฮามาแล้วจ้า ได้อีกแล้ว สองดอกจ้า เห็ดผึ้งขมจ้า ดอกน้อยบ่ทันเอาเด้อค่ะ น้อยอยู่ เดี๋ยวตัดขาทีหลังเด้อจ้า แยกกันหากับบ่าวเตี้ยได้ถ่ายเอง หมานอีกแล้วจ้า เป็นหมู่เลยจ้ะ เป็นก้อนเลย จ้ะ ดอกงามๆ เลยจ้ะ หลายดอกอยู่จ้ะหมู่นี่ มาพี่น้องมาเก็บนำกันจ้า ทางนี้อีก โอ้ ดอกหนึ่งเถอะเลย แนมไปเห็นอยู่ไกลๆ พุ้น อันนั้นดอกน้อยอยู่จ้ะ ดอกน้อยเพิ่นเอาไว้ก่อน สาวนางแนมมาเห็น เฮ้ย เห็ดตับเต่า ทะเลอยู่นี่พี่น้อง เอาเห็ดขมก่อนจ้ะ เห็ดขมมันอยู่ข้างกัน ค่ะ เห็ดตับเต่าใหญ่เลย อีกดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ ก็ละจ้า แล้วเห็ดขมงามๆ ดอกน้อยหลาย เห็ดขมน้อย ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาแน่ งามๆ จ้า พ้ออีกแล้วจ้า หมานอีกแล้ว หมานอีกแล้ว พ้อหมู่หนึ่ง ดอกบ่ใหญ่ ดอกงามๆ เลยจ้ะ หายากแน่เด้อค่ะ เห็ดเพิ่นสีดำ สีคือใบไม้ ต้องสังเกตดีๆ จ้ะ เห็ดรุ่นใหม่ก็มี เห็ดเน่าก็มี มีหลายรุ่น งามเลย เอาบ่าวเตี้ยเก็บเลย ตัดขามัน
บานเต็มที่เลย
เต็มที่เลย งาม พอดีเลย
เกือบมันเน่าตัวนี้ อยู่ในป่าเลิกพี่น้อง
ป่าในเนาะ
เออ เพราะมัน
คนมาบ่ฮอด ตา โอ้ บ่าวเตี้ย หมานแล้ว ตาบ่าวเตี้ย ตาสาวนางพี่น้อง คนละตาเด้อ มื้อนี้แข่งกัน พ้อเห็ดขมหมู่หนึ่งงามๆ จ้า ดอกพอดีเลย งามเลยจ้ะ จ้า เก็บเห็ดขม พ้อเห็ดขมหมู่หนึ่งนี่งามๆ เลย แม่น พ้อเห็ดหยังเขาเห็ดนั่นล่ะ เห็ดเผิ้งตับเต่า พ้อแต่ดอกเน่า เปื่อยหมด เสียงเพิ่นก็แซวๆ ไปนี่เด้อว่าหั่น เพิ่นฟ้าวว่าเพิ่นเลยบ่เห็นเห็ด
หายาก
หายากเนาะ คือบ่มีหมู่นอน อยู่ผู้เดียว ตัวนี้ดอกงามนี่ ดอกใหญ่ โอ้ ย่างจนว่าล่ะ คนหลายกว่าเห็ด
เต็มเลยวะ ของเขาเก็บมือเสา ที่เกี้ยขึ้น
สาวนางพ้อเห็ดไว้เมื่อวานเบิ่งพี่น้อง ฮอยเพิ่นมาเคลียร์มุ่นมืดเลยมาบ่ทัน มาบ่ทันพี่น้องเพิ่น มาเบิ่งไว้เมื่อวานนี่ เพิ่น มาฮอดหม่องละมุ่นมืดนี่เพิ่นเหลือแต่ดอกน้อยไว้ให้นี่ ดอกใหญ่เพิ่นเอาไปหมด เห็ดขมจ้ะ พ้อดอกงามๆ อีกแล้วจ้า สองดอก ดอกงามจ้ะมื้อนี้ ดอกงามแฮง โอ้ บ่เห็นดอกนี่ ดอกเห็ดเลย งามเลยจ้ะ สีม่วงๆ เลยจ้ะ ออกม่วงเข้มเลย อู้ ดอกเห็ดอ่ะ จ้ะ งามแฮง อ่ะ ดอกนึงจ้ะ ขาอ้วนๆเลย ดอกนี้ โอ้ ยุงก็หลาย ก้มลงเอาเห็ดปานใดยุงก็กัด
เห็นคุณแค่บอกว่าหลาย
ดอกงามอยู่แห่งบ่หลายจ้ะ หม่องละดอก สองดอก บ่พ้อหมู่ใหญ่เด้อมื้อนี้ สองดอกงามๆ อยู่ข้างทาง
น้อยอยู่
แดดเริ่มส่องตาแล้ว แดดส่องเหลื่อมตาแนมบ่ค่อยเห็น เก็บเห็ดข้างทางก่อนจ้ะ โอ้ เก็บยากอยู่ใน จะหาดอกหลุดล่ะ เราก็ต้องเอา เห็นแล้ว เห็นแล้วก็ต้องเอา หลายดอกอยู่จ้ะ มีแต่งามๆ ดอกนี้งามแฮง สองดอก งามเลย เอาเห็ดบ่หมดตัวนี้ บ่ได้ปิดคลิปอยู่ป่าเด้อค่ะพี่น้อง ฟ้าว คนหลายโพดจ้ะ มาปิดอยู่บ้านเนาะค่ะ ปิดคลิปอยู่บ้าน เห็ดของสาวนางค่ะนี่ หมานอยู่จ้า ได้เทิงเห็ดตับเต่า ได้เทิงเห็ดผึ้งขมจ้า หมานอยู่ค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะมื้อนี้ ฟ้าวแฮงบ่ได้ตัดฮอดขาเห็ด <laughs> เอามาตัดอยู่บ้านเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาเชื้อมันไปทิ้งไว้ป่าคืนมื้ออื่น มื้ออื่นไปเก็บก็สิเอาเชื้อใส่ถุงไปเทอยู่ป่านำค่ะ ฟ้าวแฮงคนหลาย สาวนางก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาชมเบิ่งคลิปช่องสาวนางพาลุยค่ะ แล้วก็มากดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้สาวนางค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ